อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งของบ้านของตำบล
คลีกิ้ง
คลีกลิ้งนะคะอำเภอศิลาลาดค่ะ ซึ่งเป็นของเจ้าของต้นไม้ที่สวยงามที่สุดของเราคือ
ค่ะ
สังวานแก้วพิลาจ้า
ค่ะสามารถแก้วพิลาเนาะกี่ต้นนะคะอยู่ที่นี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
บ้านอะไรนะหรืออีกทีนึง
บ้านคีกิ้งค่ะ
บ้านคีกลิ้งเนาะแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดต้น
จ้า จ้า
แต่ปลูกทั้งหมดจริง ๆ คือ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบค่ะ เรามองเข้ามาปุ๊บก็เห็นความสวยงามก็คือตัดสินใจตัดแต่งกิ่งเขาตามที่ทางบริษัทแนะนำเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจค่ะ ในเนื้อที่ที่เอ่อดูดี <laughs> ก็คือถือว่าเราเอาใจใส่พอสมควร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าต้นไม้เราอายุปีกว่าจะสองปีหรือสองปีกว่าเนี่ยค่ะเขาเขาจะเป็นสาวเขาจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาหอม พอหอมปั๊บแมลงชอบ
จ้า
แล้วบ่งบอกแต่ละต้นไม่เท่ากัน พอเรามาเห็นปั๊บตรงนี้เลยค่ะ คุณนุชคะ
ค่ะ
คืออะไรคะตรงนี้คะเป็นยังไงคะ
ตัวนี้มีมีแมงมารบกวนค่ะ
มีแมงมารบกวนเลย
นะคะ เราก็จะทำการสาธิตค่ะ การดูแลต้นไม้ของเราค่ะ
โดยท่านอาจารย์ก้อย
ค่ะ
นัทลินซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็คือจะเปิดปากแผลก่อนนะคะ
เปิดปากแผลก่อนเลยค่ะ
จ้า
ค่ะ เปิดเปิดปากแผลเลยค่ะ คือถ้าเรารักษาเขาทัน เขาก็ยังจะเติบโตแข็งแรงให้เราได้
อ้าวพูดไปด้วยครับเอาไม้ให้หน่อย
ค่ะยังยังไง อันนี้คือเราเอาเราทำความสะอาด คือยังไงคะ ให้ให้ให้เป็นเป็นแบบไหนคุณก้อย
ทำความสะอาดค่ะ เปิดปากแผลนะคะ เหมือนเวลาที่เราไปหาหมอนะคะ ที่พยาบาลทำความสะอาดแผลให้เราเนี่ยค่ะขูดปากแผลให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ผสมทีดีพลัสค่ะทีดีพลัสของเราก็คืออัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองทีดีพลัสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
ทีดีพระ
น้ำสองช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ทาลงไปที่แผล
ค่ะ อัดขวดที่เอามาตั้งตรงนี้เมื่อกี้คือ
ทีดีโกรค่ะเป็นขวดจิ๋วที่เราพกพาได้สะดวกนะคะ
ทีดีโกร ค่ะ
จะทำการเปิดปากแผลเสร็จจะฉีดด้วยทีดีโกรค่ะนะคะ พอทีดีโกรหมาดๆแล้วก็นี่ค่ะ
อืม
มันเป็นยางมาหุ้มเองเลยค่ะท่านประธานดูค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
นะคะเป็นยางมาหุ้ม
นี่ค่ะ
โอ้เขา
เลย
เอาดมไหมครับหอมไหม
เขาเขารักษา
หอมค่ะ เป็นกลิ่นน้ำยางนะคะ
โอ้เขารักษาตัว
ออ
เขารักษาตัวเองค่ะ
เองเขา โอ้มีน้ำยางมาหุ้มเขา
อืม ค่ะ เป็นยางมาหุ้มเลยเขาหุ้มเองเออ
เขาเป็นต้นไม้ที่ฉลาดแรง
ใช่เขารักษาตัวเอง
แต่ว่าตอนนี้เราเราเราช่วยเขาเลย
เราเปิดเขาค่ะ
วันนี้เราช่วยเขาเลยค่ะ เราช่วยเขาเลย
เพียงแต่เขาไล่แมงไม่เป็นเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเขาเขาโอเคนะนี่เห็นไหมเขามีน้ำยางมา
ข่อยป่วยว่าติข่อยป่วยบ่มีคนรักษา
ดูแลเขาเอง เอาจริงๆเขาพูดไม่ได้ไง แต่ว่าเราพอเราเห็นแล้ว
การโคม่านิดนึงนะครับ
ค่ะ
ต้นนี้หนักเลย
อืม ดูข้างบน
หนักเราดูด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นอะไร เหมือนเหมือนว่าทุกต้นสวยค่ะ แต่พอเข้ามาเจาะลึกข้างในแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้นเขาต้นเขาป่วยมากแล้วดีไม่ดีพอเจอลม
หักค่ะ
หักเลย พายุเข้ามาเนี่ย อันนี้หักเลยแล้วก็แก่น แก่นมันจะไม่สมบูรณ์นะคะ ข้างล่างด้วยเลย
ค่ะ
ช้อนขุดไหมนุชหรือยัง พอดีเราเราเอ่อให้แนวความคิดของพี่น้องเราว่า เราปลูกคนละสิบต้นยี่สิบต้นตามแนวรั้วบ้าน
ค่ะ
คือพื้นที่ที่มันว่างๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะสร้างมูลค่า อีกสิบปีข้างหน้ามันมีมูลค่าเป็นต้นละหมื่นหรือต้นละแสนเนี่ยมันสุดยอดสำหรับชีวิตของพวกเรามากเลย
ค่ะ ใหญ่ค่ะ
นี่เห็นไหมคะพอเขาสมบูรณ์ ต้นไหนที่เขาสมบูรณ์เนี่ยมันสวยงามมากเลย
ใช่
แนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยคือตัดสินใจเลยค่ะ เอาทีดีโกร อะมิโน
ค่ะ
มาโรยรดเหมือนเมื่อกี้อะค่ะลองดูใส่บัวรดเลย
ค่ะใส่บัวรดได้เลย
เข้มๆเลยเพราะว่าเขาโตละ อายุเพื่อป้องกันไม่ให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านประธานครับ
ค่ะ ข้างล่าง
อ่ะเขี่ยคนต้นเลยลูก
อู้ไม้เอาไม้นั่นไงลูกลองโอ้โห
อุ้ยเขาใช้มือถนัดอยู่แล้ว
โอ้เลย
เออ
อ่าสภาพดินของเราจะเป็นดินทรายเนาะ
ใช่ค่ะ
ดินทรายมันจะค่อนข้างแน่น
อ่าหนูหนูชี้ให้ดูที่ลูกตรงที่เป็นแผล
อืมเห็นไหมโอ้โห นึกว่าเขาจะไม่ป่วยดูสิคะข้างล่าง
เห็นไหมครับ
เข้าไปข้างในแล้ว
โอ้โหเขาเข้าไปข้างในแล้วค่ะ
อ่า ขุดออกเลยครับ ขุดรอบๆออก
ทีดีโกรทีดีพลัสเลย มาเลย
อืม
โอ้โห เห็นไหมคุณผลไม้เราป่วยเราไม่รู้อะค่ะ ถ้าเราไม่มาสังเกต
ต้นนี้จริง ๆ แล้วเขาเติบโตช้ากว่าเพื่อนใช่ไหมครับ
อ่า
เพราะเขาเขามีแผล เขาป่วย
อืม อืม เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ต้องมาเลยค่ะ
อ่า นี่เสียมน้อยมีไหมทีนี้
อ่าเห็นไหม
หลังคาไว้
มีจอบสามแฉกเราตีบนรถ
โอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูต้นอื่นเลยครับ
อ่า
มีไหม
ต้นนั้นให้เป็นแห้ง
ระวังมีดโดนกันนะคะ
นั่นต้นนั้นเป็นแห้ง
โอ้โห
พี่กับน้องอ่ะ
<laughs> โอ้โห เห็นไหมคะ เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นแบบนี้
แมงข้ามแมงม่อน
อะไร
นี่ดีนะเรามาเห็นช่วงนี้อยู่
นี่อะไรเหรอคะ
ขี้วัวไหมขี้หมูไหม
อ่าคุณคนสังวานครับ
ขี้หมูไหม
มามานี่หน่อยใส่ขี้อะไรครับนี่เราใส่ขี้อะไรครับตัวนี้
ตอนแรกมันเป็นขี้งัวไหมจ๊ะ
นาน
อ่าเห็นไหมครับ นี่คือคำ
นี่แหละขี้งัวแล้ว
เห็นไหม
ตอบไง
มันจังเป็นจังสียังหวะ
ค่ะ เออเห็นไหม
นี่คือคำตอบ โดยเฉพาะเราใส่ที่โคนต้นด้วยสิ่งที่เราต้องเจอคือ
ครับ
มันเป็นรั่ว
นี่แหละครับ มันตอบในใจว่า
เป็นแบบนี้เลย เห็นไหม
ถ้าเราใส่แบบแบบพี่อบเชยเมื่อกี้นี่ครับ ก็จะไม่เจอปัญหานี้
อ่าเห็นไหมมันเห็นไหมคะ มัน
ไม่ใช่แปลงแรกหรอกที่เจอครับ
ใช
ทีนี้เขาก็จะกินข้างล่าง
่ ใช่กินข้าง
เห็นไหม
ทีนี้พอพอเขาโตเท่าแขนแล้วต้นไม้เรายืนต้นตายค่ะ
ล่างเลย
แสนหนึ่งหายวับไปกับ
อืม
เออครับ
ตาเลยนะคะ
ใช
สวนป่าตาหมอ่ก็ต้องขนาดนี้แหละครับที่ตายครับ
ครับ อย่างนี้เลยค่ะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ
ทีนี้ก็เริ่มรักษาเลยครับตรงนี้
รักษาได้รักยัง
ไปดูต้นอื่นสิครับ
ค่ะ ใส่ใจอีกนิดนึงค่ะ คือคือความสะอาดมันได้ละ
ต้นครับ
แต่ทีนี้เรา
นี่แหละเหตุผล
ค่ะ
เหตุผลว่าทำไมไม่ให้ใส่ขี้
อืม ค่ะ อันนี้
ที่ยังไม่ผ่านการหมัก
ใช่ จริง ๆ แล้วใส่ได้ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้อะไรเนี่ยใส่ได้หมดแต่ว่าต้องผ่านกระบวนการหมักที่เป็นปุ๋ยสมบูรณ์แบบ คือมีน้ำหมักใช่ไหมคะ มีเอเมกากน้ำตาลนู่นนี่ให้เป็นความสมบูรณ์เขาจริง ๆ ค่ะ สามารถทำได้ใส่ได้
ถามครับ
แต่ส่วนใหญ่พวกเราใส่สดๆ ง่าย ๆ
ง่าย
ไม่ได้เป็นไร แต่มันไม่เป็นไรตอนเด็กค่ะ แต่พอเขาโตมาปุ๊บเนี่ยคือผลของมัน ซึ่งเราต้องตามมาแก้ปัญหาอีกนะคะไม่ไม่
ๆเพราะเขามาปักหลักรออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขามาตั้งไข่รออยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
โอ้จอบกระหอน
อืมโดยทรงทรงทรงต้นไม้ก็โอเคนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องดูแลแล้วครับ
เห็นไหมคะน่ะเห็นไหมคะ ค่ะ
ตอนนี้ด่วนเลย
ค่ะด่วนด่วนด่วน
แปลงนี้ด่วน
เห็ดเห็ดคืออย่างคุณอบเชยก็ได้ค่ะ ผสมนักๆลด
ค่ะ
ครับลาดเลยครับ
ลาดเลยได้เลยค่ะ เอาพลัดใส่ลงไปด้วย
ลาดเลย แต่ตอนอื่นต้องรักษาก่อน
ค่ะ
อ่าพลัดใส่ลงลาดลงไปด้วยก็ได้เห็นไหมคะนะเริ่มแล้วนะ
นะครับ
โอ้ยจอบจอบสามแฉกต้องมาแล้วค่ะ แปลงนี้ค่ะต้องลงแล้วค่ะ
ค่ะก็สิได้ ก็สิได้ขายแปลงนี้พอดีละค่ะเอาพ่อเปิดวิเคราะห์
เท่าไหร่นะคะ
ดูครับ
พ่อ
สามแฉกเท่าไหร่คะ
ตรงนี้เหมือนกับสมบูรณ์มากเลยนะครับ แต่ว่าเราตามไปดูครับเห็นไหมครับ
ข้างบนค่ะ ใช่เลย เออนี่ไง
ยุงกัดจริง
เออ
ดีแหละ
แล้วมันกัดเด็ก
โอ้ดินทั้งหนามเอา
ตัดก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ตั้งล็อกไว้
อันนี้บันทึกแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ดินทรายเขาแน่น
ค่ะ ดินมันมันแน่นนะคะ
ดินทรายมันแน่น
มันเป็นดินเหนียวปนทรายเนาะ
อืม
ค่ะ
หลังยาใหม่ไหม
ทีนี้เมื่อฝนตกมันก็จะเพิ่มความแน่นให้มากขึ้นนะคะ
เวลาก็จะ
ดังนั้นทีดีซอยเราจะเข้ามาช่วยในการปรับสภาพดินนะคะ ให้ดินโปร่งมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะเปิดเพื่อให้เจอโคนที่แท้จริงของเธอค่ะ อิ่มใจช่วยมา
เอาเปิด
ที่ดีซอยอยู่ใส่ละหมดแล้ว โอ้ยมีหลายเป็นกระตากอยู่สวนป่าตะหมอ
อุ้ย ค่ะ
จ้า
แล้วแล้วแปลงไหนคะที่เห็นได้เห็ดเพาะมันเกิดนะ
อ่า
แป้งกีฬาปะ
ก็ได้ก็ได้ปลูกใส่แปลง
แล้วบ่ได้ปลูกแต่
อ๋อใส่ใส่แปลงโอเค
ฮดใส่ต้น
อยู่สวนเนี่ย
อ๋อใส่โอเค
ใส่ต้นเนี่ยไปย่อ
เป็นไงคะโคนต้น อิ่มใจ
แน่นดินแน่นค่ะ
มันแน่น
อืม เห็นไหม
เนี่ยแน่นเลยนะคะ จกไม่เข้าเลย
จกไม่เข้าค่ะ
เนี่ยค่ะ จกไม่เข้าเลยค่ะ เนี่ย
ไม่ไม่คือมันดีมันแน่น
อ่า
รากเขาก็หากินได้ไม่เต็มที่ซึ่งจริง ๆ ถ้าหากว่าดินเขาร่วนซุย
เปิดโคนเลยครับ ตอนนี้เปิดโคนทิ้งไว้เลยเด้อ
เขาจะหากินได้ง่ายแล้วลำต้นเขาจะใหญ่กว่านี้ด้วย
อ่า อืม อืมอืม
ตอนนี้ไม่ต้องถมนะครับเปิดโคนออกเลย
เบิกมีดเลยลูก
เปิดโคนออกเลย
อืม
มันใหญ่ปานนี้เจ้าเฮ็ด
รากแค่รากเขาออกแล้ว
ให้มันปรุงให้สี่เหลี่ยมเลยตามโคน
อืม
ระวังมือระวังมือลูก
เสาเลย หลุมมันให้ได้โจ้โคนเสา เปิด
อืม
หน้ามันหน้าดิน
ต้องต้องทำแผลทำความสะอาดแผลเขาด้วยเลยนะ รักเขาหน่อย มูลค่าแสนนี่ ดูแลเขา
คือทรงต้นสวยงามมากทุกต้นเลยครับแต่ว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่แฝงอยู่
สวยมากสวยมากสวยมากต้นต้นสวยมาก
นี่ค่ะ
ข้างในคือเราไม่เห็น
โอ้โหใช่
ทำความสะอาดแผล
พอพอมันสามปีสี่ปีแล้วมันหักเสียดายแย่เลยเนี่ย
มันมีตัว
ฮะ
มันมีตัว
รักเขาเลย
มันมีตัว
ตัวอะไร
มันมีตัว
มีตัวออกมาจากต้นค่ะ เป็นรอยเจาะ
อ่ะ
มันมีตัวมันมีตัว
เหรอ เอาไปดูหน่อยเจ้าของไปดูหน่อย
เจอเจอผู้ต้องหา
เจอผู้ต้องหาแล้ว
นะครับ
เนี่ยค่ะ
มันมีตัว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอาเกียร์มา
อืม
แตกก็เป็นรอยแตก นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เออเห็นไหมครับ
โอ้โห
มีตัว
มันกำลังเป็นตัวอ่อนครับ
นี่ค่ะเป็นตัวอ่อนนะคะ
เออ
อ่าที่ว่าเขาไข่ใส่นะครับ
อืม
น่าจะเป็นไข่เขาวางไว้
ค่ะ
มันมันแตกตัวอ่อนแล้วตอนนี้ครับ
เออ
อืม
ค่ะ เอาจัดการมือ
เออโอเค
นี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นแผลแล้วนะคะ เนี่ย
อ่า เห็นไหมคะ
เนี่ยเมื่อกี้ตัวอ่อนออกมาจากตรงนี้แล้วค่ะ
ขูดดิขูดขูดหน่อย เอาเพียขูดขูดก่อนค่อยแกะ
นะลูก
มันคืออะไรเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแผลแล้วค่ะ
อันนี้คือเราเราไม่รู้ถ้าเราไม่มาดู
นี่ค่ะ
แล้วไม่ไม่มาดูแล้วไม่สังเกต
อ่า
เราจะไม่เห็นเลย
มันอยู่ใต้ดินนะคะ
อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
คือมันอยู่กับขี้ควายนะครับ มันมาฝังไข่อยู่กับขี้ควาย
อยากให้
นี่ค่ะ
ตั้งนานนะ
มันงามแนวเดียวเขาก็บ่ได้เบิ่งนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ต้น
แมนค่ะ
บ่ฮู้ว่าเขาเปิดกันต้นซ้ำนี่
เห็นเห็นด้วยนะกับการที่ผสมน้ำไอ้พีดีพัททีดีโกรอะมิโน
สิเฮ็ด หลุมเวลากำเนิด แล้วดินใต้ไม่สิแหน่ลง
เนี่ยค่ะเป็นแผล
ราดโค่นต้นเลยอ่ะ อันนี้เห็นด้วยเลย
อืม
เห็นไหมคะเนาะคุณสังวานโอเคนะ
ค่ะ
อันนี้ต้องเปิดแล้วก็ทาเลย
ต้องเปิดใช่ค่ะ
เปิดไว้เลยครับ เปิดไว้เลย
ต้องเปิดอย่างนี้แล้วก็ทานะคะ
อ่าเปิดเปิดลึกเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
เปิดแผลนี้
เปิดให้ถึงโคนราก
อ่า ใช่
เห็นไหมคะไปแล้ว
ใช่เลยเอามามามาทีม
นี่เห็นไหมคะ
อ่า
เอาหมอมาแล้ว
เอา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 มาฉีดก่อนอันดับแรกฉีดล้างก่อนพิดิโกฉีดล้างก่อน
เนี่ยค่ะ
ตอนนี้นี่ต้นใหญ่เนี่ยใส่ห้าซีซีก็ได้นะครับ
โตแล้วค่ะห้าซีซีเลยค่ะ
ห้าซีซี
ห้าซีซีสิบซีซียังได้เลย
ได้เลย ซีซีก็ได้เลยครับ เราไม่ได้
ไปเอาขวดเล็กมาดู
เราไม่ได้ฉีดทางใบ
เอาราดเลยก็ได้นะคะ
ไม่ไม่ผสมน้ำก่อน
อันนี้มันก็ผสมน้ำมาค่ะ
โอเคราดเลย ทีดีโกร
เต้นไว้
อันนี้ผสมน้ำแล้วครับหนึ่งต่อห้าใช่ไหมเนี่ย
ฟ้าฟ้าค่ะ
หนึ่งต่อห้า
ไม่รู้แหละใส่ลวด
ถ้ามีสลิงก็ดูดแล้วก็แหย่เข้าไปในรูได้เลยนะคะ อ่า
อืม
สักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาดูดซึมเข้าไปแล้วเราก็ค่อยเอาทีดีพลัสมาทา
อืม มันได้แต่มันไม่ได้
ค่ะตอนนี้เราจะนำ TD Plus นะคะ เปิดกระปุกมาเป็นผงแบบนี้ค่ะ ตักช้อนตวงมา มีน้ำไม่รอไว้แล้วเนาะ เราจะให้สองช้อนนะคะ
ไม่อยู่ใคร
ให้ตัวเองได้
ไม่เยอะค่ะค่ะ
อ่า
โอเคอันนี้คือ
โอเค
TD Plus อ่าอัตราส่วนหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองสลับทา
ตึง
คน
ค่ะหนึ่งต่อสอง
สลับฉีดปูพรมหนึ่งต่อ
ค่ะ
ห้าใช้แปรงทาสีก็ได้
<laughs> อันนี้มีแปรงสีฟันก็เลยใช้นี่เลยเอาเท่า
แต่แต่เราก็ดูบ่อยๆครับสักสามวันทาสามวันทาได้ ถ้าต้องรักษานี่คือรักษานะแต่ถ้าป้องกันนี่ทาสัก
ละ
อีกไหมลูกเหลวไปไหม
สิบห้าวันทาก็ได้ ถ้าป้องกันนะช่วงช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เขากำลังเป็นหนุ่ม
ค่ะ มันเอาเข้มๆหน่อยข้นๆหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันเด้อนี่เด้อคุณสังวาน
ผมใส่หนึ่งต่อหนึ่งเลยของผมนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
เป็นทุกต้น
โอ้เกือบทุกต้น
ถือถือว่าทุกต้นเลยนะเนี่ยเกือบจะทุกต้นเลย
แต่ยังว่ามันเป็นหลายช่วงนั้นมันเป็นดวง
ไปดู
อ่านั่นแหละ
ร้อน
เกิดจากขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่เลยนะอันนั้นน่ะนะ
ร้อนแล้ว โทรศัพท์ร้อนแล้วบันทึกอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทาเลยค่ะ
ตอนว่าหมอมาเบิ่งนั่นว่าของเลาน้ำท่วมหมดแล้ว
อืม
แล้วล่ะร่วงกำลังสิลงในช่วง
อืม
ทาออกขึ้นมาเลย ทั่วแผลเลย
ทาปั๊บมันอาจจะไม่ขาวโพลน
แล้วก็
แต่ว่ามันมีตัวเนื้อยาเข้าไปแล้วล่ะค่ะ
จะมีจะมีตัวสารอาหารด้วย มีฟลาโวนอยด์ด้วยมีตัวป้องกันด้วยแล้วก็รักษาด้วยในตัว
ค่ะ ค่ะมันมีอะไรหลายอย่าง
ในตัวทีดีพัทนะครับ
ที่แท้จริงก่อนจ้ะจากนั้นก็ทีดีซอยเพื่อปรุงปรับสภาพดิน
อ่ะ
ค่ะ วันนี้คือที่สุดของต้นฮวงหัวลี่ค่ะ ที่วันนี้เราเติบโตพร้อมกับชุดอารักขาพืชที่จะต้องนำมาให้เราได้ใช้ให้ต้นไม้เติบโตสมกับที่เป็นมูลค่าต้นละหมื่นต้นละแสนนะคะ ดังนั้นเราก็หมั่นดูแลต้นไม้ของเรานะคะ การบ้านป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ